ร้อนใช่ไร้อนเครับร้อนมากเลยครับกินไหมไม่ครับเย็นไหมเย็นไหมไม่ย็นนิ่งๆอ่ะือยู่ได้นานอยู่นานๆแบบจะได้แบบช้วต่าอยู่ได้ท่ไอีกีอยู่ม่้ย่ได้ไม่ชไม่ไดอไม่ก่นได้าุกนได้ค่ะสนได้ด ได้ไอ้นนนนำหมด่วงเลยยายเพื่อนเได้ไหมได้เหรอไม่อน่องว่า่ต้องว่นี่ต้องว่าไปได้มเียวเวลาเองึง่ด้กว่าค่ะไม่ตัดเชื่อกันไ้ยังมาอ้ยมันมันมัน Nieuw. Ja. Oi oi oi. 39. Leuk leuk. Ah. Laat maar kwa. Dieu. Wat dan ren nieuw. Dieu.